การแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลเชียงใหม่
กำลังใจให้กับสีแดงนะครับ ปีหน้าแก้ตัวใหม่
ผิดพลาดไม่ว่า
นักกีฬา
สายสะโพกไว้สวยๆครับพี่น้อง บัลลาบัลลาคืนนี้จะวางบัลลาจะวางออกมาหน่อยนะมาสนุกไปด้วยกันเราพอสายเปลี่ยวออก
สีแดงครับสีแดง
ยิงเพื่อเสมอครับลูกนี้
เรียบร้อยครับเสมอกันแล้วตอนนี้เสมอกันครับแต่เป็นคนสุดท้ายอีกคน
อ่าตีเสมอได้นะครับ เออ ถ้า ถ้าสีม่วงเข้าจบเลยครับสีม่วงได้แชมป์ถ้าไม่เข้าก็ต่อด้วย sudden death นะครับ
ต่อไปต้องเข้าเท่านั้น
การหนักของผู้รักษาประตูสีแดงครับ อ่า ทิตะวันนกน้อยนะครับ ผู้เล่นฝีเท้าดีของทีมสีแดง ผู้รักษาประตู เรียบร้อยนะครับ
ครับ
โอเคกรรมการ
แสดงว่า sudden death
ไม่ไม่ต้อง sudden death นะครับครับก็
ดีนะ
ขอแสดงความยินดีกับสีม่วงนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้กับ อ่า
กันโอเคนะครับต่างคนก็ต่าง โอเคครับขอเสียงสีฟ้าสีเขียวหน่อย อ่ะ มิดซีรีใครอยู่ในแชมป์สีเขียว เอาเรียนเชิญนักกีฬา ด้านหน้าเลยครับนักกีฬาฟุตบอลครับทั้งสองทีมครับทั้งสองทีม
ผมมีข้อมูล อ่าเพราะว่ามีกล้องด้วย
ผมบอกเข้าใจมือขึ้นกินเขาวอิ่ม
อ่า
เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญนักกีฬา
อ่าก็ เกมนะครับการแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ ขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับบางคนก็อาจจะไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าผมนี่ ลงตลอดใน
ชัวร์
ในเกมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับยิงลูกโทษ นะครับยิงลูกโทษห้า ห้าคนนะครับสีม่วงทำไปสี่ประตู นะครับแล้วก็สีแดงทำไปสามนะครับก็รวมทั้งในเกมห้าประตูต่อสี่นะครับนี่คือสรุปแล้ว
สีม่วงก็เลยชนะ
อ่าโอเคครับทำเหมือนชาวต่างชาติ
สามสี่ action
Action เออ
คือ
อ่ากดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับ
หามเฮ็ดมิตซูบิชิเด้อ
อ่า เอาใช้
สามสี่สวยงาม
ใช้โยนะครับ หนึ่งสองสามใช้โย
สวยงามเนาะสวยงามสวยงาม
ขอบคุณครับ กีฬา
เดียวกันในเต็มที่คนมาเสียทั้งหมดที่มีคืนนี้พบกันจากอำเภอมาจากมามูลไปด้วยกัน มันกับเธอรู้ไหม ตอนเธอจะมาทางไลน์ช่วยกันไปโยกย้ายไม่เล่นกับใคร ฉันมันจะใจแค่คนเดียวเธอจะเป็นเสี้ยวไม่เลี้ยวหัวลบแน่นอนนะ คนคนแรกเอาไว้ก่อนคนจะฉันรุ่งร้อนให้เธอจะไปได้เลย ฉันยอมเลือกคุยทั้งอำเภอ ปัลละปัลละคืนนี้สว่างปัลละสว่างออกมาในน้ำมาสนุกไปด้วยกันเราพอใจเดียวออกมาเพื่อกันเต็มที่คนว่าเสียงดังหัวที่นี่คืนนี้ก็กระจังเปิดมาได้มาม้วนไปด้วยกัน ปัลละปัลละ ปัลละปัลละมาได้มาม้วนไปด้วยกัน โยกไปโยกไป โยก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 
แล้วก็จะเป็นการให้นักกีฬามารวมตัวกันเพื่อประกาศรางวัลนะคะเพื่อมอบเงินรางวัลนะคะว่าเข้ามาอย่างเมื่อเช้าเราก็เห็นว่าจะสวยสดงดงามทุกขบวนเลยนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้นำชุมชน ไม่ว่าจะเป็นหมู่ที่หนึ่งคุณพ่อวิเชียรเบญจรูนนะครับ ที่นำ พี่น้องนักกีฬานะครับในหมู่ที่หนึ่งนะครับส่วนนี้นะครับ
ครับ ครับครับผม
คุณพ่อสมภารประกาศเชิดครับคุณพ่อ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง นะครับที่ นำนักกีฬาของท่านเข้ามาช่วย
และรัฐบาลทุกคนมาร่วมมาแสดงมายืนเป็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 นหลักให้กับพี่น้องเราได้ไหม พนักงานเทศบาลทุกคนครับมาแถวมา
ให้มาที่หน้าบริเวณสนามกีฬา เพื่อแสดงความพร้อมเพรียงในวันนี้ครับ
ทุกท่านก็มีความสนุกสนานนะคะตั้งแต่เช้าจนเวลานี้แล้วนะคะเราก็จะทำการมอบรางวัล
ครับ
นะคะแล้วก็จะทำพิธีการปิดนะคะซึ่งก็จะพบกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะปีงบประมาณหน้านะคะทีนี้กลุ่มที่สองกลุ่มที่สามนะคะ ขอเรียนเชิญในเวลานี้นะคะ
ก็ขอการเรียนเชิญทุกคณะสีนะครับเราเป็นเวลานี้ นะครับใน ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดกองเชียร์ นะครับเรามี ตั้งรางวัลนะครับอาจจะไม่มากนักแต่ว่าก็ ให้ด้วยน้ำใจสิ่งสำคัญก็คือความสนุกสนานที่กำลังเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นทางท่าน
โอ้
นะครับแล้วก็
อีกลูกเดียวป่ะ
ทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับหลายท่านท่านก็ยังอยู่กับพวกเราทุกท่านอยู่
แพ้ป่ะเนี่ย
ขอบคุณไป
โอเค
หัวหน้าส่วนราชการ
ไปรับถ้วยไปรับถ้วยป่ะเนี่ย
ผู้อำนวยการเสกสิทธิ์นะครับท่านก็อยู่เป็นกิจกรรมที่
ครับผม
เรามีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ช่วงอายุนะครับหลากหลายอย่างนะครับได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับเป็นสิ่ง
นักกีฬาครับเราพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมขอเสียงหน่อย สิบพิษได้บัตร ตัวนี้ช่วงรอนะครับรอผลการแข่งขัน
ขอเจ้าหน้าที่
เปเปตองเนาะ เปตองก็ยังไม่ทัน
มาแล้วมาแล้ว
สีทั้งสีเหลืองแดงได้กี่ถ้วยครับขอชูถ้วยหน่อยครับ สามถ้วย อันอันสีเขียวเทศบาลจักถ้วยครับยกนะครับ
โอเคครับ
โอ้ยฮือหัน สีฟ้ากับสีน้ำเงินครับสำคัญเลยนะครับกีฬาสำคัญ กีฬาตั้งใจเด้อฟุตบอลใส่กันนะครับทั้งประชานิยมครับ
ก็ ช่วงนี้
สวยงามครับสวยงามตอนนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับเราก็ มี ภารกิจต้อง กลับบ้าน เทศบาลก็ต้องเก็บของ แถวแถวโรงขาสัตว์ผุนก็ได้เสียบหลายตัว
ก็
อ้าว
มาแล้วครับ ผล มาเป็นที่เรียบร้อย ผลกองเชียร์ มาเป็นที่เรียบร้อยครับขอเสียงหน่อยครับ สุดยอดครับความสมานสามัคคีตรงนี้ โอกาสนี้นะครับที่ทำการแข่งขันขอเป็นมอบรางวัลฟุตบอลก่อนเลยนะครับ
เอาหมด
ลำดับที่สอง
ก็คือที่สาม
ที่สามได้แก่ สีฟ้ากับสีน้ำเงินครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเอาธงมาด้วยครับ
สีฟ้าน้ำเงินครับกีฬาฟุตบอลชาย
ทั้ง เชิญครับเอาที่ที่รางวัลที่สามครับพูดง่ายๆที่สามก่อน
ที่สาม ที่สามก่อนครับ
ที่สามครับ
นายก
ดูให้ดีครับ
นายกนายก ข้างๆครับนายกครับ
เสียงปรบมือหน่อยครับ ที่สองครับเชิญมอบต่อเลยนะครับ
พอนี้พอนี้จักกีเกียบตาย
ที่สองครับ
ไปไปแบ่งกันเองเด้อ
โอเค
รางวัลชนะเลิศครับ
แชมป์ปีนี้ครับสีเขียวกับสีม่วงครับ
ว่า
เชิญครับถ้วยรางวัลโอ้ใหญ่โตมโหฬาร
เทศบาลไปเกี่ยวอีหยังคือคือคือมวล โอเคนะครับ
พร้อมเงินรางวัลด้วยนะครับ
เอาถ่ายภาพครับ
ถ่ายภาพครับ
นานหน่อยครับ
ชูถ้วยรางวัลสูงๆหน่อยครับ
สูงๆนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ถ่ายภาพ
สู้ขึ้นสูงในพี่
ขอบคุณมากครับ
โอเคท่วมหัวไหมท่านนายกก็ดึงไว้ ท่านนายกก็ท่านนายกก็ดึงไว้ผู้ใหญ่บ้านก็จะยู่ขึ้นโอเค
โอ้ ของเราเนี่ย นะครับมีขึ้นที่เทศบาลเชียงใหม่ ชูสูงหน่อยครับ
เพิ่นจะออกไปแล้วกันเชียร์
เสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับผ ม
ครับลำดับต่อไปครับเป็นการม่วงกับสีเขียวครับ
ที่สามครับที่สามมาเลยครับม่วงเขียวครับที่สาม
ที่สาม ลำดับที่หนึ่งได้แก่สีแดงกับสีเหลือง
ที่สองครับ
มีน้ำเขาแน่มีน้ำเขาแน่แชมป์ปีนี้สีฟ้ากับสีน้ำเงิน
แดง
ออกสื่อด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับ ออกสื่อด้วย
ท่าน
เงินสด
ท่าน
สองแสนบาทนะครับ
ท่านวิภาพรก็ไม่คงได้อยู่บ้านครับยากน้ำยาเสพติดครับ
<laughs>
ยากยากเพิ่นก็ได้
อ๋อ
เอาซ่องโชว์เนี่ยเขาให้ร้อยเดียวทนละ ซ่องคอยเว้ากัน
เออกันมีกีฬามันกันมีทีมองนีได้แล้วเนาะ
นั่นละเนาะ
ขอเสียงหนะครับ
ขอเสียงนะคะ
เออ
โอ้ย
แชมป์ปีนี้ครับวันเล่
แชมป์ครับแช
แชมป์โอ้ย
มป์ขอเสียงสีฟ้านะจ้า ปุยปุยเสี้ยนกับยูหัน
คนเรามีดีอย่างนี้นะครับอ่า
บุ
ก็
ยมีหอดเสา ถวยกับมางามแท้ แต่ว่าเงินร้อยห้าสิบครับ
หลังลาสักครู่หนึ่งครับประชานิยมกับเทคโนโลยีครับขออนุญาตหลังจากนี้นะครับ
ความร่วมมือ สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดเพิ่นแข่งไส้อิ๋วแม่เพิ่น
เอาท่านนายกนายกเอาเอาท่านนายกก่อน
เพิ่นแย่ด่ากันแต่ละเทียโอ้ยกับโอนซ่อน
เสียงนะคะ
จ้า
<laughs> โอเคครับนี่จะได้ภาพ
ขอบคุณคร
ทุกหน่วยังานทุกหน่วยงานขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสีแดงครับ
บ เชิญบน
เชิญครับตัวแทนครับ
เชิญเลยครับ
อ่า อ่าเชิญครับมอบลำดับที่สามก่อนครับ อ่าที่สามครับ
ท่านรองประดิษฐ์รองประดิษฐ์บุญเฮานะครับ
ฟ้ากับน้ำเงินนะครับ
ท่านรองปลัดเทศบาลตำบลเชียงใหม่ครับ
ลำดับที่สองก็ม่วงเขียวนะครับแชมป์ปีนี้เปตองครับ เพราะว่ามือหนักจังครับจังได้ได้แชมป์ เหลืองกับแดง
โอเคจริงคำวงผมจำนามสกุลไม่บ่ได้อีนี้ครับ
นี่แหละเพราะบ่ได้
ขอโทษนะครับ
เพราะบ่ได้สองคันหรอกเนาะ
ได้บ่ได้กระซ้างห้องตอบ
<laughs>
ขอบคุณ
อ่า
แล้วมาถวยไงถวยงาม
ซองนะครับซองที่รับไปแล้วไปประสานเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ
เพราะว่าเปิดดูมันจะว่างเปล่านะครับ
คือว่าสองแสนสามแสนคือมิดแถวใช่ไหมเนี่ย ประสานเจ้าหน้าที่นะครับที่นั่งครับ
ครับขอบคุณท่านรองปลัดทั้งสองท่านขอบคุณ
ฟ้ากับน้ำเงินครับ สี ม่วงกับสีเขียวครับ
อุ้ย
มาครับแล้วก็รองแชมป์ในปีนี้นะครับขบวนพาเหรดนะครับสีแดงกับสีเหลืองครับเชิญครับ
บน บนโพเดียมเลยครับเรียนเชิญครับ
เชิญครับ ถ่ายภาพร่วมนะครับท่านทั้งสามท่าน
อันดับสามครับ สีฟ้า
ขบวนพาเหรดนะครับนี่นะครับ
พาเหรด ให้มีกองเชียร์อีก
และ ตัวแทนมอบนะครับในนามของท่านแล้วนะครับ อ่าก็ ครับ แล้วก็แชมป์ ขบวนพาเหรดครับสีม่วงกับสีเขียวครับ โอเคครับ
เอ่อท่านท่านครับ
ขอบคุณมาก
ได้เงินแล้วเขาจะไปกินอยู่ใสครับ
มาแล้วครับปีนี้กองเชียร์ครับความสนุกสนานความสมานสามัคคีครับ ผมขอประกาศแชมป์เลยนะครับ เอาแชมป์เลยนะครับ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ แชมป์ปีนี้ได้แก่สี สี เหลืองกับม่วงครับ
เหลืองม่วงครับ
ผมเขียวกับม่วงครับขอโทษครับโอ้แชมป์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 โอ้ยตาคอยไปทั้งคุณน้องขอกราบประทานอภัยครับเขียวกับม่วงครับคะแนนสี่ร้อยแปดสิบคะแนนครับ
เขียวกับม่วง
มาดังๆครับ โอ้ยดึงดูดคณะกรรมการซะเหลือเกิน
โอ้ย ก็เป็นตาย่านเนาะมันก็ได้แชมป์ตัว
ก็ ลำดับที่สาม เชิญครับ มอบราง รางวัลลำดับที่สามครับกองเชียร์ในปีนี้นะครับ
นะครับก่อนที่จะรับรางวัลคือได้ที่สามครับ
แพ้หมู่แต่ว่าถ้วยได้หลายกว่าหมู่ค่ะ
โอ้
โอ้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าอยู่พุ่นมันหลายเพิ่นว่า
เลยก็
อย่าบอกดูแลกันกองดากกระไร มันเป็นความสามารถ
ทั้งนั้นขอเสียงนะ
ที่ที่สองมาพอได้กองดากแต่ว่างัดเอา
<laughs> เออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับ
มุเจ้ากระโพด
ที่สุดยอดแชมป์ปีนี้ครับมอบเลยครับรางวัลชนะเลิศครับ อขอเสียงปรบมือดังให้กับสีม่วงกับสี อดสีเขียวกับสีม่วงนะครับโอ้ยคอยกันหลงเรื่อยเว้ย
เพิ่นเพิ่นถามว่างูเนี่ย
หมู่สี่ค่ะ
นี่ละมันกินกันบางนี้ละ
โอ้ โอ้มันก็ได้กองด่าเก่งกว่าหมู มีอีกจับทีมละลอยบ่
ฮะ โอเคกดไลค์นะครับ
อะไรครับ ขันเฮาเฮ็ดทาจังสี่เขาจะไปร้องเรียนเด้เฮ็ดจังสี่
ครับโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลเชียงใหม่ครับโอกาสนี้ผม
ที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ถือว่า กีฬาประชาชนตำบลเชียงใหม่ ผมมองว่า ประสบความสำเร็จ นะครับในหลายๆอย่างหลายๆด้าน เพราะว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนทั้งสิบสองหมู่บ้าน และเจ็ดหน่วยงานราชการและหน่วยงานเอกชน ได้มาร่วมกัน นะครับทำกิจกรรมต่างๆมากมายยิ่ง ท่านผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นต่างๆ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเผื่อว่าทุกท่านไม่ได้ใส่ใจในความรับผิดชอบตรงนี้ วันนี้ทุกท่านได้ ในชุมชนกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ แล้วก็ เราคงจะเกิด เหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง และต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอมีความสุขนะครับ
หนึ่งสองสามไทยโยไทยโยไทยโยครับพวกเราครับ กับหลังหันนะครับแล้วก็
อ่ะ อ่าเชิญครับเชิญเชิญเชิญปอเชิญเชิญเชิญนะครับ เอาใครป้ายก็ไม่เป็นไรเหมือนมะนาวฤทธิ์นะครับ เอายิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม
ครับ
ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของเทศบาลตำบลเชียงใหม่ของเรา และก็ชุมชน ในตำบลเชียงใหม่ของเราที่ ทุกท่านได้มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการสถานศึกษาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหรือที่สำคัญก็คือประชาชนตำบลของเรานะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ
ท่านท่านพิมพ์เข้าไปเลยครับบอพิษจำปานะครับพิมพ์เลยครับบอพิษจำปาครับพิมพ์เข้าไปเลยครับผม
ยิ้มยิ้มครับอ่ายิ้มยิ้มไว้ยิ้มไว้เป๊ปซี่ไว้เป๊ปซี่ถ้าคิดคิดบอกท่ายิ้มไว้เป๊ปซี่นะครับ
ครับผม ครับผมครับ เดี๋ยว
อ่าถ้าพี่นายเสร็จแล้วผมจะให้ท่าที่สองนะครับพี่นาย
ต่อเลยครับต่อเลยครับท่านครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับต่อที่สองเลยครับ
อ้าวที่สองที่สองนะครับท่าที่สองกดไลค์ครับกดไลค์ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามแดดร่มลมตกพอดี อ่าแล้วไลค์ด้วยยิ้มด้วยยกโป้แบบมั่นใจอย่างนี้นะครับมันจะได้มีความสวยงามนะครับ ครับ ตอนนี้มีการบันทึกภาพเคลื่อนไหวนะครับ ใครไม่ได้ถ่ายวันนี้รู้สึกเสียใจนะครับ <laughs> ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับ
ภาพเหล่านี้เราสามารถที่จะไปพัฒนาตนเองได้สำหรับสายคุณครูอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับเนาะดูทุกภาคส่วนอ้าวชูกำปั้นสวยๆยกมือขึ้นหนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสูงสูงยิ้มด้วย ค้างไว้ค้างไว้ ค้างค้าง เดี๋ยวให้พี่นายบันทึกภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนิดหนึ่งนะครับ พี่นายก็เป็นพี่ชายน่ารักด้วยกันนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับวันนี้มาทำข่าวของตำบลเชียงใหม่ของเรานะครับ อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับเรียบร้อย นะครับโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ
ก็ในนามของพิธีกรนะครับวันนี้คำพูดคำจาสิ่งไหนที่อาจจะล่วงภัยนะครับเพื่อความสนุกสนานดังนั้นผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยนะครับปีหน้าพบกันใหม่ครับปีนี้ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ